สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจอมยุทธนะครับวันนี้ พามาตกชะโดครับนี่ครับไม้ครับ มันนี้มากกับพันตอมครับ วันนี้มีเหยื่อ ปลาไหลครับปลาไหลซิ่งครับ ติดตามผลงานครับผม ว่าจะหมานไม่หมานครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ซิ่งแล้วครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ นี่เดี๋ยวเข้าป่า เข้าป่า เข้าป่า นั่น ของยังบ้วน อุ้ยหลุด โอ้ยของเพียก เรียบร้อย โอ้ ของเสียกเพียกครับพี่น้อง นี่ละแนวเฮ็ดให้รุดง่ายที่สุดเลยนี่ มันของเพียกนี่ เฮ้ย เย็ดเปียก นี่ต้องเตียดต้องเตียด นี่เนี่ย เตียดให้หมด นี่ครับฟองขึ้นบึ้มๆเลยครับ ฟองขึ้นบึ้มๆเลย ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ค่ายบ่ เขาป่ะ ค่ายบ่ โอ้ยค่าย ลากอยู่ครับ ลากไปแล้ว สิค่ายอีกบ่ บ่ค่ายบ่ค่าย ส่งจักหน่อย เอาเลยครับเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ย้อนย้อนย้อน ย้อนย้อนย้อน ลากย้อน โอ้ยค่าย ค่ายอีกเหรอ ปลาไหลแต่งปลาไหลซิ่ง คันหนึ่งจมไว้ครับ ลากไปแล้วสามเทือ เดี๋ยววัดงัดขึ้นมาติดเพียก หลุดไปตัวหนึ่ง อีกสองเทือนั่นหอดพระท่านได้วัดอยู่มันค่าย ระแวงครับ คือว่าเป็น ใส่ ตอกกับประจัก นี่ไหมจ้า ผลงาน <laughs> กัดหลายบ่ป้า
สี่สี่หนึ่ง
กัดสี่ ไหนหนึ่ง เจ้าของเจ้าของกัดสามพวกเนี่ย วัดหนึ่งหลุดหนึ่ง ค่ายสอง อันสัมผัสสัมผัส อันสาเหตุป้าหลุดเนี่ยผมสิบอกด้วยครับ สาเหตุเป็นอย่างคือวัดหลุดหนึ่งวัดหลุดสองบริวัดเนี่ยป้าค่ายเนี่ย สาเหตุมันมีหลายสาเหตุแต่มือนี้สิบอกเลยว่าสาเหตุสำคัญก็คือ อ่อนอ่อน
อ่อนอย่างเดียว
ไปกลับบ้าน
อ่อน